สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
โลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว คำถามคือเราจะปรับตัวทันหรือไม่ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีเพียงไม่กี่เทรนด์สำคัญ ที่จะไม่เพียงเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ แต่ยังเขย่าชีวิตมนุษย์ทั้งโลก เทรนด์ที่ว่านี้ไม่ได้เป็นเพียงคำทำนาย แต่มันคือสัญญาณที่เริ่มเกิดขึ้นแล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก สาม เทรนด์แห่งอนาคต ที่อาจเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายที่จะกำหนดเส้นทางการลงทุน ชีวิต และอนาคตของคุณ Podcast อี พี ที่ ยี่สิบสี่ สาม เทรนด์แห่งอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ชุดหนึ่งเลยค่ะ เป็นเหมือนบทสนทนาที่เขาให้มุมมองเกี่ยวกับ สาม เทรนด์ใหญ่ ๆ ที่คาดว่าจะกำหนดทิศทางโลกเรา แล้วก็เรื่องการลงทุนด้วยในอีก สิบ ปีข้างหน้าเลยทีเดียว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมากลั่นกรองกันค่ะ เอาแก่นสำคัญจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอไว้นะคะ เหมือนเป็นเอ่อทางลัดให้เราเข้าใจภาพใหญ่ ๆ กัน เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย จุดที่น่าสนใจมากที่แหล่งข้อมูลเขาเปิดประเด็นมาคือ โลกเราตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงกลายพันธุ์ครั้งใหญ่เลยค่ะ คือสมมุติฐานเดิมๆ ที่เราเคยใช้มองโลกหรือใช้ลงทุนเนี่ย อาจจะเอิ่มใช้ไม่ได้แล้วนะคะ บริบทมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ โลกร้อน แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ ๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ โครงสร้างประชากรที่สูงวัยขึ้น อย่างชัดเจนเลยทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ คือปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่ามันทำให้โลกเราทุกวันนี้มีลักษณะที่เรียกว่าแตกเป็นเสี่ยงๆหรือ fragmented มากขึ้นครับ คือความเชื่อมั่นในระบบเดิมๆในสถาบันต่างๆ หรือตัวกลางที่เคยเป็นศูนย์รวมเนี่ยมันลดน้อยลงไปเยอะเลยครับ แต่ละประเทศก็เอ่อไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าเดิมแล้ว ซึ่งปรากฏการณ์นี้แหละครับที่มันส่งผลโดยตรงเลย กับคำถามว่า แล้วทรัพย์สินแบบไหนล่ะ ที่มันจะมีคุณค่าจริง ๆ ในโลกอนาคตที่เป็นแบบนี้
อืม พอความไว้วางใจมันลดลงทั่วโลกแบบนี้ ก็น่าจะนำมาสู่เทรนด์แรกที่ในข้อมูลพูดถึงเลยใช่ไหมคะ คือเรื่องของสินทรัพย์กระจายศูนย์หรือ decentralized assets ที่เขาใช้คำเฉพาะว่า God made assets ด้วย อันนี้มันหมายถึงอะไรแล้วทำไมมันถึงสำคัญขึ้นมาในยุคนี้ล่ะคะ
ครับคำว่า God made assets ที่แหล่งข้อมูลใช้เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะต้องการสื่อถึงสินทรัพย์ที่เอ่อไม่ได้พึ่งพาระบบ หรือการรับรองจากรัฐบาลหรือสถาบันไหนเป็นหลักอะนะครับ แต่มันมีมูลค่าในตัวมันเอง ที่คนยอมรับกันในวงกว้างมันนานแล้ว หรือมีกลไกที่ทำให้มันดำรงอยู่ได้ โดยต้องไม่มีศูนย์กลางมาควบคุม คือในยุคที่ความไว้วางใจต่อระบบเดิมๆมันสั่นคลอน สินทรัพย์ที่เป็นกลางไม่ขึ้นกับประเทศใดประเทศหนึ่งโดยตรง ก็เลยยิ่งทวีความสำคัญขึ้น ตัวอย่างคลาสสิกที่แหล่งข้อมูลยกมาก็คือ ทองคำครับ ไม่ว่าโลกจะแบ่งขั้วอำนาจกันยังไง หรือเกิดความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์รุนแรงแค่ไหนเนี่ย ทองคำก็ยังเป็นที่ยอมรับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่เสมอ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ แหล่งข้อมูลยังประเมินด้วยว่าโอกาสเกิดสงคราม หรือความขัดแย้งใหญ่ ๆ ในอนาคตเนี่ยมันสูงขึ้นด้วย ซึ่งมันยิ่งทำให้คนเอ่อไม่อยากฝากความมั่งคั่งไว้กับเงินกระดาษ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่รัฐบาลไหนๆก็สร้างหรือควบคุมได้ง่ายๆอะครับ
อ๋อค่ะ มีการเปรียบเทียบอันนึงในข้อมูลที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าทองคำเนี่ยเหมือนเป็น iPhone รุ่นแรก ส่วน Bitcoin เหมือนเป็น iPhone สิบห้า อันนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร
ครับการเปรียบเทียบนี้ผมว่าช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะ คือบิตคอยน์เนี่ยถูกมองว่าเป็นเหมือนทองคำในยุคดิจิทัล มันมีคุณสมบัติพื้นฐานบางอย่างคล้ายๆ ทองคำคือมีจำกัดไม่ได้ถูกควบคุมโดยศูนย์กลาง แต่ด้วยความเป็นดิจิทัลมันก็มีความก้าวหน้า มีฟังก์ชัน มีความสามารถใหม่ๆ ที่เอ่อทรงพลังกว่าทองคำในหลายมิติเลย เหมือนกับที่ iPhone สิบห้า มันทำอะไรได้เยอะแยะกว่า iPhone รุ่นแรกมากๆ แม้ว่าแก่นของมันก็คือโทรศัพท์เหมือนกันก็ตาม แหล่งข้อมูลถึงกับคาดการณ์เลยนะครับว่าภายใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่าตลาดรวมหรือ Market Cap ของ Bitcoin มีโอกาสที่จะใหญ่กว่าทองคำได้เลย แล้วก็อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ทุนสำรองสำคัญที่สถาบันการเงิน หรือแม้แต่ธนาคารกลางทั่วโลกให้ความสนใจ เหมือนกับที่ทองคำเคยเป็นมาในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นแก่นหลักของเทรนด์นี้ก็คือการให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ประเภท decentralized มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยนะคะเนี่ย การมองหาแหล่งเก็บมูลค่าที่ไม่ผูกติดกับระบบเดิมๆ ทีนี้นอกจากเรื่องสินทรัพย์แล้ว อีกเรื่องที่แหล่งข้อมูลมองว่าใหญ่ไม่แพ้กันเลย แล้วก็อาจจะกระทบชีวิตประจำวันเรามากกว่าด้วยซ้ำก็คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ค่ะ เขาเปรียบเทียบแรงกระแทกของ เอ ไอ ว่าเหมือนตอนอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนโลกเลย แล้วก็มีแนวคิดเรื่อง K-shape ด้วย อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันคืออะไร
ใช่ครับ เอ ไอ นี้ถูกมองว่าเป็นคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อรุนแรงมาก เทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำไป ส่วนแนวคิด K-shape ที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเนี่ย มันเป็นการอธิบายผลกระทบที่ไม่เท่าเทียมกันของ เอ ไอ ต่อภาคธุรกิจนะครับ ลองนึกภาพตัวอักษร K นะครับ มันจะมีแขนข้างหนึ่งชี้ขึ้น อีกข้างชี้ลง นั่นแหละครับ คือภาพสะท้อนสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้น คือบริษัทหรืออุตสาหกรรมที่สามารถนำ เอ ไอ มาปรับใช้ได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ก็จะสร้างความได้เปรียบ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาล อันนี้คือขาขึ้นของตัว K ครับ แต่ในทางกลับกันบริษัทหรือกลุ่มธุรกิจที่ปรับตัวไม่ได้ หรือปรับตัวช้าเกินไป ก็จะค่อยๆ สูญเสียความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือขาลงของตัว K เอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องมือใหม่นะครับ แต่แหล่งข้อมูลมองว่ามันกำลังจะกลายเป็นระบบปฏิบัติการหรือ operating system ใหม่สำหรับแทบทุกวงการเลย เหมือนกับที่อินเทอร์เน็ตเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่เรานึกภาพธุรกิจที่ไม่ออนไลน์ไม่ออกแล้วนะครับ แหล่งข้อมูลเขายกตัวเลขที่น่าสนใจมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ว่าในปีที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเศรษฐกิจแบบเก่าหรือ old economy โตแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์เอง แต่เศรษฐกิจใหม่หรือ new economy ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรมเนี่ยกลับโตถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์มันเหมือนเป็นสัญญาณชัดเจนเลยครับว่า ลมมันกำลังเปลี่ยนทิศทาง เงินทุน ความมั่งคั่ง มันกำลังไหลจากธุรกิจรูปแบบเดิม ไปสู่ธุรกิจที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ได้ดีกว่า
ประเด็นเรื่อง K-shape นี่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าการปรับตัวหรือ integrate เอ ไอ เข้าไปในธุรกิจเนี่ยไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่เหมือนเป็นทางรอดหรือทางที่จะก้าวกระโดดในอนาคตเลย ทีนี้มาถึงเทรนด์ที่ สาม ที่แหล่งข้อมูลให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่อง longevity หรือการมีอายุยืนยาวขึ้นอย่างมีคุณภาพ พอโลกเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยหรือ aging society อย่างเต็มรูปแบบแล้ว เรื่องนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจการลงทุนไปจากเดิมยังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็น longevity เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่าจับตาจริง ๆ ครับ เพราะเรากำลังพูดถึงกลุ่มประชากรสูงวัยทั่วโลกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะ และที่สำคัญคือพวกเขามีกำลังซื้อมหาศาลที่สะสมมาตลอดชีวิต รูปแบบการใช้จ่ายหรือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเนี่ยมันก็แตกต่างจากคนรุ่นหนุ่มสาวอย่างชัดเจนเลย ความต้องการหลักๆ ก็จะพุ่งเป้าไปที่เรื่องสุขภาพ การดูแลความเป็นอยู่ที่ดีหรือ well-being และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือการแสวงหาวิธีที่จะยืดอายุขัยให้ยืนยาวขึ้น พร้อมกับมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย ไม่ใช่แค่แก่แต่ป่วยนะครับ นี่ก็เลยกลายเป็นเมกะเทรนด์ที่มีศักยภาพทางธุรกิจมหาศาลเลย แหล่งข้อมูลเขาชี้ด้วยนะครับว่า longevity เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ใหญ่และครอบคลุมกว่าแค่เรื่อง wellness หรือสุขภาวะที่ดีที่เราอาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้ว มันไปไกลกว่านั้นเยอะครับ
แล้วที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงว่า นิยามของความหรูหราหรือ Luxury กำลังจะเปลี่ยนไปล่ะคะ มันเชื่อมโยงกับเรื่อง longevity แล้วก็บทบาทของ เอ ไอ ที่ทำให้สินค้าบริการบางอย่างมันเข้าถึงง่ายขึ้น ด้วยหรือเปล่าคะ ช่วยอธิบายความเชื่อมโยงตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
อย่าง เอ ไอ หรือการพิมพ์สามมิติหรือ ทรีดี Printing เนี่ย มันพัฒนาไปมาก ๆ มันจะส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตสินค้า หรือให้บริการหลาย ๆ อย่าง มันลดลงฮวบฮาบเลย โดยเฉพาะต้นทุนส่วนเพิ่มหรือ marginal cost นะครับ ที่หมายถึงต้นทุนในการผลิตชิ้นต่อไป มันจะลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ได้เลยในบางกรณี พอเป็นแบบนั้น สินค้าบริการพื้นฐาน หรือแม้แต่ของที่เคยดูพรีเมียมในอดีต ก็จะกลายเป็นของธรรมดา หาได้ทั่วไปหรือถูก commoditize นั่นเองครับ ในโลกที่ใครๆก็เข้าถึงง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีเนี่ย การมีรถสปอร์ตคันหรู หรือแม้แต่การถือสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด ก็อาจจะไม่ได้สร้างความรู้สึกพิเศษ หรือแสดงสถานะได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะใครๆก็อาจจะมีหรือเข้าถึงได้ไม่ยากแล้ว แหล่งข้อมูลมองว่าความหรูหราที่แท้จริงหรือ real flex ในยุคต่อไปเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เงินซื้อได้ยากขึ้น หรือต้องใช้ความพยายามส่วนตัว นั่นก็คือการมีสุขภาพที่ดีเยี่ยม การมีวินัยในการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ส่วนการมีรูปร่างฟิต มี six pack อะไรแบบนี้ หรือการมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จความหรูหราแบบใหม่ นอกจากนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับสุขภาพเชิงลึกมาก ๆ จะยิ่งทวีความสำคัญ เช่น genomics ซึ่งก็คือการศึกษาแผนผังพันธุกรรมทั้งหมดของเราทำให้เราเข้าใจร่างกายตัวเอง ความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ได้ลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยทีเดียว หรือ epigenetics ที่ศึกษาว่าไลฟ์สไตล์ การกิน การนอน การออกกำลังกายเราเนี่ย มันส่งผลต่อการเปิดหรือปิดสวิตช์การทำงานของยีนส์ต่างๆ ในร่างกายเราได้ยังไง เทคโนโลยีเหล่านี้มันเปิดประตูไปสู่การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน หรือการชะลอวัย ที่ไปไกลกว่าแค่การรอป่วยแล้วค่อยรักษา หรือ sick care ที่เราคุ้นเคยกัน เป้าหมายสูงสุดของเทรนด์ longevity นี้ ก็คือการซื้อเวลา หรือยืดช่วงเวลาที่มีสุขภาพดีคืนให้กับผู้คน โดยเฉพาะผู้สูงวัยทั่วโลก ให้พวกเขามีชีวิตที่ยืนยาว และมีคุณภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าทึ่งมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนนิยามความมั่งคั่งไปสู่สินทรัพย์กระจายศูนย์ การที่ เอ ไอ จะเข้ามาพลิกโฉมทุกอุตสาหกรรมเลย แล้วก็การที่ผู้คนจะให้ความสำคัญกับการมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพมากขึ้น สรุปแล้วเราก็มี สาม แกนหลัก ๆ ที่แหล่งข้อมูลชี้เป้ามาอย่างชัดเจนเลยคำถามคือ แหล่งข้อมูลเขามั่นใจแค่ไหนคะว่าเทรนด์ทั้ง สาม นี้มันจะเกิดขึ้นจริงอย่างที่ว่ามา
แหล่งข้อมูลแสดงความเชื่อมั่นในระดับที่สูงมาก ๆ เลยครับ เขาใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวว่า สาม เทรนด์นี้มาแน่ ๆ ยังไงก็เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ประเด็นสำคัญที่เขาเน้นย้ำไม่ใช่ว่าจะเกิดหรือไม่ if นะครับ แต่เป็นเรื่องของจะเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็เร็วแค่ไหน หรือ just a matter of time นั่นเองครับ แน่นอนว่าอาจจะมีปัจจัยภายนอก อย่างเช่น เหตุการณ์ระดับโลก หรือนโยบายต่างๆ เข้ามาเป็นตัวเร่ง catalyst ให้มันเกิดเร็วขึ้น หรืออาจจะเป็นตัวหน่วง delay ให้มันช้าลงไปบ้าง แต่ทิศทางหลักๆของการเปลี่ยนแปลงทั้ง สาม ด้านนี้ เขาเชื่อว่าจะไม่เปลี่ยน และที่น่าสนใจคือมีแนวโน้มสูงมากที่มันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คาดคิดกันด้วยซ้ำเขาชวนให้ลองนึกย้อนกลับไปดูช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาสิครับ ตอนนั้นใครจะคิดว่าเราจะกล้าไปนอนบ้านคนแปลกหน้าผ่าน Airbnb เรียกรถคนที่ไม่รู้จักมารับส่งผ่าน Uber
ใช่ใช่ค่ะ นึกไม่ถึงเลยจริง
หรือว่าอุปกรณ์อย่าง iPad สินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin หรือโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว แหล่งข้อมูลเชื่อมั่นว่า อัตราเร่งของการเปลี่ยนแปลงในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี้ยจะเร็วกว่าช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาอย่างเทียบกันไม่ติดเลยครับ
โห ฟังแล้วก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็แอบหวั่นใจไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะเนี่ย กับความเร็วของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง แล้วสำหรับคนรุ่นใหม่หรือ New Gen ที่กำลังจะสร้างตัวสร้างอนาคตในทศวรรษหน้านี้ แหล่งข้อมูลเขามีคำแนะนำหรือข้อคิดอะไรเป็นพิเศษสำหรับพวกเขาบ้างไหมคะ ในการรับมือกับโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
มีคำแนะนำที่ชัดเจนและผมคิดว่าน่าสนใจมากครับ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าให้คนรุ่นใหม่ หมกมุ่นหรือ obsess กับ สาม เรื่องนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือคริปโต ซึ่งก็ครอบคลุมถึงสินทรัพย์ดิจิทัล แนวคิดกระจายศูนย์ทั้งหมดนะครับ เอ ไอ แล้วก็ longevity เขาไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องตั้งเป้าเป็นอันดับหนึ่ง หรือต้องเก่งที่สุดในแต่ละด้านนะ แต่ว่าใจสำคัญที่เขาเน้นคือ ต้องอยู่ให้นานพอในอุตสาหกรรม หรือแวดวงที่เกี่ยวข้องกับ สาม เทรนด์นี้ แหล่งข้อมูลใช้คำเปรียบเปรยที่เห็นภาพเลยว่า ต้องอยู่ดื้อมากเลยอยู่ถึกทน เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำนี้ก็เพราะว่าเขาเชื่อว่าทั้ง สาม วงการนี้เป็นคลื่นลูกใหญ่มากๆ เมื่อตลาดโดยรวมหรือขนาดของพายมันขยายตัวใหญ่ขึ้นอย่างมหาศาลในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ทุกคนที่ยังคงอยู่ในระบบนิเวศนั้น ไม่ว่าจะเก่งมากหรือเก่งน้อยในตอนเริ่มต้น ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์และประสบความสำเร็จไปด้วย เหมือนกับยุคที่อินเทอร์เน็ตบูมมาก ๆ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ คนที่ล้มเหลวหรือพลาดโอกาสไปส่วนใหญ่ คือคนที่ออกจากวงการหรือเลิกสนใจไปเสียก่อน
ให้ถูก แล้วก็อยู่ให้นานพอเพื่อรอรับคลื่นลูกใหญ่ สรุปแล้วนะคะ จากการสำรวจแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพอนาคตที่กำลังจะถูกขับเคลื่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเลย ด้วย สาม พลังหลักๆ คือสินทรัพย์กระจายศูนย์ ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ แล้วก็การมีอายุยืนยาว longevity ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าโลกกำลังหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ และการทำความเข้าใจทิศทางการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็เลยสำคัญอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่แค่เพื่อการลงทุนนะคะ แต่เพื่อการปรับตัวแล้วก็มองหาโอกาสในทุกมิติของชีวิตเลยค่ะ
ถูกต้องครับ และผมคิดว่ามีคำถามหนึ่งที่น่าจะลองนำไปขบคิดต่อ หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องอัตราเร่งของการเปลี่ยนแปลง ที่แหล่งข้อมูลย้ำนักย้ำหนาว่ามันจะเร็วกว่าที่เราเคยเจอมาแบบเทียบไม่ติดคำถามนั้นก็คือ มีทักษะอาชีพ หรือแม้จะอุตสาหกรรมไหนในปัจจุบัน ที่เราอาจจะมองว่ามันมั่นคงมากๆ แข็งแกร่งสุดๆ แต่อันที่จริงแล้ว มันอาจจะกำลังถูกทั้ง สาม เทรนด์ที่เราคุยกันวันนี้ คือ decentralized tech เอ ไอ longevity เข้ามาพลิกโฉม หรืออาจจะทำให้มันล้าสมัยไปเลยก็ได้ ในระยะเวลาที่เร็วกว่าที่เราทุกคนคาดคิดกันไว้หรือเปล่า การตั้งคำถามนี้อาจจะช่วยให้เราทบทวนสมมติฐานเดิมๆ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตได้ดีขึ้นครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การพูดคุยที่เข้มข้นในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบพอดแคสต์นี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ